ว่าเรายูริก่อนนะคะเพราะว่าเราได้มีชุดใหม่อ่ะ
แก นี่
ไงญี่ปุ่นนะสาวญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ฉันใส่อันนี้ก่อนเพราะว่าไว้กันเวลาผีพายปาน้ำมาจะได้หัวไม่แตก
หัวโคตรใหญ่
หนังไก่ค่ะ
ค่ะ
กินหนังไก่ฉลองวันเกิดให้พี่แจงค่ะทุกคน
อ๋อ เอา ไปพังบ้านอ่ะ
ใครขึ้นปะ
หนูกินหนังไก่แล้วหนังไก่ตกหนูจะวางบนหัวไปเวลา5 วิแล้วนะเนี่ย
ช่วยอะไรไหมเนี่ยไม่ได้ช่วยเลย
เซง แกงหนังไก่ประจันบาน
โอ๊ย
ได้เลย
อ้าว
โดนเหรอจะบอกนะว่าเจอ
เบลเบลเบลแทงแดงไม่ไล่ประตูด้วย
มันจะทำประตูให้ยับก่อนดิ
ไม่น่าพังประตูนะถ้าไล่แทงไง
ศาลามีศาลามี
ซาลามิเมื่อกี้เราเกือบเสียหนังไก่ไปแล้วเชียว
ทำไมอ่ะนักไก่ตัว
ใช่วันนี้ให้พี่แจงเป็นดาวเด่นหน่อยนะลูกวันนี้เกิดเขา เราต้องแบบให้ความสำคัญใช่ไหม
เฮ้ยดาวเด่นวะ
ดาวเด่นดาวเด่นประจำซอย
เบลอีเบลอีเบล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 
ใช่เบล <laughs> มันคือเบล
พี่ไปเสียงดูท้ายแบบเบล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 เหมือนเอ็กโคอะ
เบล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 
เหมือนพี่เป็นเอ็กโคเลยอะเบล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 หาไม่เจอนะเบลอยู่ตรงศาลาน้อยศาลาน้อย
เบ ล เจอแต่น้ำมนต์เจอน้ำมนต์มา3 ขวดอะนะ
เบลอยู่ตรงศาลาน้อยพี่เบลไม่เจอเรา
น้อยอ่ะไกลเหมือนกันเนี่ย
ศาลาน้อยฝั่งโอ่งนู่นอะ
เปิดได้แต่น้ำมนต์พี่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 
มันเป็นอะไรกันฮือ
พี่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 
มันเป็นอะไรกันฮือ เปิดตั้งแต่สายสิญจน์เลยฮือ โอ้ยูริ
พรีพรี
จมูกเธอช่าง สวยงามจริงๆเลยอ่ะ
ไม่มีกล่องใครเปิดได้ทงทูบมาสวปเลยเหรอวะ
พริ รอสักครู่สิครับ
เบลมา
เอ้า ปรักเลย สวดเลยโอ้
มันชอบมาแตะด้วยนะ
ติมราดน้ำแดงแล้วผมทำการบอกเขาไปด้วยความตั้งใจว่า991อุ้ย
มันมีคนตายนี่
ติมตาย
เขาตายแล้วนี่
ใช่แล้วนี่
โอ้ยมันจับปัง
มีคนจิบติมมาเหรอ อ๋อเจอละ ตายสักไกโอ้โอ้ โอ้โดน
หลอกผีหลอกผีเมื่อกี้หลอกผีมาทุกคน
เอานี้ก่อนดีกว่า ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นลายต่อไป
พี่เจ้าเมื่อกี้ดูหลอกผีทำท่าว่าจะแปะยัน
พี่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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มา
เข้าวัดผมไปทำบุญแต่ถ้าอยากรักคุณต้องทำบุญด้วยอะไรอ้าว
มันตามพี่อ่ะพี่ไม้มันไม่ตามคนอื่นเลยมันชอบพี่มาก
ค่ะ ขอ
ก็มันจะ
ชอบ
ให้สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน
เอาพี่ถือวิญญาณไงแล้ว
พี่ก็ปล่อยดีครับ
ปล่อยละอะ ไปละ มุดโอ่งละ
ช่วยได้ปะ
ช่วยแล้วพี่
ว้าย
ไปให้เรื่อยเลยพี่ไปเรื่อยๆก่อนขอชุบแป๊บ
ไปยังไงวะ
กำลัง กำลังเปิดเลย
กำลัง
อุ้ย
คิดฮอดพอด
ตายดีกว่า
ี
ตายดีกว่า
ไม่ มันเฝ้าปะ โอ้ย
โอ้ยโห
เวรกรรมแล้ว
พี่มันหนูเองด้วย สวยยังพี่
โอเค อันนี้พี่กำลังหาที่สวดอยู่
โอ้
ใจเย็นดิทุกคน สวดแล้วสวดแล้วพี่ไหม
มันเหมือนมันต้องยอมตายคนหนึ่งอะแล้วเมื่อกี้ยามันตกตรงนั้นอะสักพี่ตายตรงไหนวะ ตรงโอ่ง โอ้โห
ไปพี่อย่ามาอย่ามา
อ้าวไม่ทันละ มันไม่ตามพี่หรอ
ยาอยู่นี่พี่ไหม
โอเคโอเค
ปักแล้วปักแล้ว
พี่ถอยใครสวดอยู่อะถอย
ปักทูบก่อน
แทงยาแทงยาลูก
ไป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 
แทงเข้าไป ก่อนที่ แต่หน้าไม่แดงก่อนมากกว่านี้
ใครสวดอยู่ไปถอยถอยถอยพี่แจงพี่ไม้ใครก็ได้ออกก่อนที่แจงไปทางนู้นอย่า
โอ้ใจคอจะให้ไม้เรียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตลอดเวลาเลยวะ
โอ้ยจะปักทูบอ่ะ
ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว
อยากปักทูบอยากปักทูบ
ไม่ได้นะตอนนี้เลือดเท่าขนตาแล้วนะ
หายาเลยแกมียาอยู่นี่
แป๊บหนึ่งพี่
ขอบคุณ10 ดาวค่ะ อะไรนะตกคออีกแล้ว เป็นไรไหมพี่
เลือด เอายาหมดอดล้างตูด
อีเบลหายตัว
มียามี2 เข็มไหมหรอ
เอาดิวะ
หมดแล้วพี่หายหมดเลยอะไม่ไหวพี่อย่าเพิ่งตายพี่อย่าเพิ่งตายหนูแทงไม่ได้
เออ
หนูเจ็บ กูเจ็บ เอาไปไหนอะพี่ขอผมหน่อยผมเจ็บมากผมเจ็บมาก
ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
โอ้ย
เอ้าพี่ไหม
มันอารมณ์เดียวกัน
ไม่เป็นไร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 พี่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เหมือนทุกคนรอโดดอะเป็นอะไรกันวะ
เอ้าช่วยไม่ได้ ช่วยได้ปะเอาไม่ได้หรอเมื่อกี้สตันไปแล้วนะ
992อะคุณเหลือ2คนแล้วตอนนี้
หายละ
ใช่มันเอาแป้งอะแป้งตาย
งานเข้าแล้วว่าปาง
พี่จุกสักแป๊บได้ไหม ขอเวลาหนูแป๊บหนึ่งพี่20 วิได้ไหม
อันนี้คือเป้าของปางนะฮะเป้าแดงครับผม เอาว่ะ
จุกสักแป๊บนะพี่จุกสักแป๊บขอเวลาหนูอีก
จุกอยู่จุกอยู่พี่จุกอยู่ เฮ้ยมันไม่เอาพี่เลยว่ะปางมันไม่เอาพี่เลย
ฉันขอเวลา
มันจะเอาปางดิเพราะว่ามันรู้ไงว่าอีกคนนึงมันไง
ปางหาที่ออก ปางหาที่ออก
เรียบร้อยครับ สู้คนไม่น่าสู้ได้คุณต้องหาที่ออก
ฉันขอเวลา
หาประตูหนีเลยแต่ว่าประตูยังไม่มาต้องรอ
พี่ผีมาลงไปข้างล่างนะ
อยู่กับหนู
แนะนำให้อยู่ในตู้ไว้
โอ๊ยโอ๊ยพี่ไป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 อย่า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 พี่อย่ามา โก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  พี่อย่าพี่อย่า
แจงต้องไม่ถือของอ่ะแล้วคอยใช้แฟลชน่าจะ
ปางมาหาที่ออกมาหาที่ออก หาที่ออก
แป๊บแป๊บแป๊บ
ถ่วงเวลาได้ดีกว่า
ไปพี่โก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 
เออ
ประตูมาหนึ่งประตูมาหนึ่ง
โกโกโกพี่โกโกพี่ไปเปิดพี่ไปเปิด มาดิ
ปัง
เอ้ยไป
ปังปังปัง
พี่ไปก่อน
ปังออกปังออกเอ้า
พี่ไปก่อน
มันเสร็จพอดีอะพี่ออกไม่ทัน
ชิบหายแล
อันนี้ไม่ได้โกหก้
ว
พูดจริงๆมันออกไม่ทัน
พี่ยามพี่ยาม
เอ้ย
พี่ยามดังคูอ่ะ
ไป landing แล้วผม
แถวนี้ไม่มีประตูด้วย
ตกใจตกใจตกใจ ตกใจ ตกใจตกใจตกใจ
กลายเป็นขี้
รอดหนึ่งแล้วกับรอดหมดความเสียสละของผมทำให้พี่แจงเป็นของขวัญในวันเกิด
เมื่อกี้พี่แบบเรียนออนไลน์ไม่ได้ดีแบบที่พี่แจงคิด แฮปปี้
น้องๆน้องๆอาจจะคิดว่าเอ้ยพี่ปาไม่เข้าใจหรอกว่าเรียนออนไลน์เป็นยังไงอ๋อพี่ก็เรียนค่ะ <laughs> ก่อนหน้านั้นพี่ก็เรียนค่ะ
สมัยก่อนพี่ไปตอนที่เรียนนี่คือเรียนหนักมากๆเลยนะ
<laughs> แล้วช่วงเวลาแบบว่าม.
เรียนทุกอย่าง
ปลายเนี่ยเป็นช่วงหาตัวตนใช่ปะก็ต้องเรียนเสริมเรียนอะไรเยอะแยะเลย
เชียเชียเชีย
เต็มจอเกมมิ่งอะอยู่น้อง
เต็มจอเกมมิ่ง
โอ้
มา
ไม่มาแน่เลยวะ5 วิ
ย
3 วิโอเคไป
วู้ฮู้
เบลหรือว่าโอ้โห
ไปติดจ้ะ
เจ็บปวด
จะไปทั้งหัวใจ ขอบคุณ10 ดาวค่ะ
แง่
พี่แป้งไม่ได้ไลฟ์ค่ะพี่แป้ง
ไปก่อนพี่พี่แจ๊คไปก่อนพี่
ไอ้ปัง
ไม่ได้เอามาเด้อไม่ได้เอามา เขามาของเขาเอง
เบ้งมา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 
อ่ะหนูไม่รู้
บอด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 ไปเลยบอดไปเลย
ว่าแฟนมี
บอดอยู่บอดอยู่
หล่อดี
หล่อดีหนูกดเลยชอบเขา
เลยชอบเขา
อ่ะ หนูไม่รู้
โอ้โห รักหลบบ่ได้
ว่าหูเบา
มันหายตัวมันหายตัว
โอ้โหแจงตายว่ะแจงล็อกหลบไม่ได้
เอา
เอา
อะไรยามคนเนี้ย
แจงตายเลยแจงไอ้ม่วงตายไอ้ม่วงตีตายเลยมีพลังอ่ะมีพลังมากมายเลยอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรวึ
เอาแจงคนแรกเลยวะ
ง
มันคือเสียงพี่ตายไงมันก็เลยมีเสียงวึ้ง
คือพี่ตายแล้วมันวึงเหรอ
ไปช่วยสักอีกคนได้ไหม คนไปช่วยได้ไหม
แป๊บนึงพี่ ขอจุดแป๊บนึงได้ปะ
เพราะเดี๋ยวพี่จะไปถ่ายรูปให้น่าจะรอดเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
คือจริงจังมากอะรอบเนี้ย จริงจังจริงๆ ต้องให้ช่วยไหมนี่
พี่แจงไม่ได้อยู่ทางพี่แป้งค่ะ
อุ้ยหึง
ปักห่านี้
เอาไปเลยพี่ เอาพี่แจมไปเลยพี่
แป๊บนึงพี่เอาใครมาไม่รู้เหมือนกัน มา
ตัวลิ้นหมวกแดง
หาหนูไม่เจอแล้วพี่
ชุบแล้วหนึ่งคน
เอาเจอแล้วพี่
หาของแป๊บ
อีกคนนึงอยู่ไหนวะอยู่กับมือใครวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เขาหาหนูไม่เจอเว้ยพี่
โอ้ชิต
โอ้ยมันกลางโลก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 อ้าวเว้ย
ไปเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้ เอาเมื่อกี้0 วิเวรกรรมหอยหลอด หอยแมงผู้
ห้อยแครง
ถอยมาขอเวลา3 วิขอเวลา3 วิไปเลย
แจงเองพี่
อ๋อเดี๋ยวก็ขอรี
มันเอาแจงว่ะ
ก่อน
เอ้า
ไปเลยพี่ไปเลย
เอ้า
ไปเลยพี่ไปเลย
เอ้า
ไปเลยพี่ไปเลยเข้าห้องไปเลยพี่เข้าไปเลย
อยู่ไหนอยู่ไหนมาหน่อยมาหน่อยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเลย
เข้าห้องไปเลยพี่เข้าเลย ยังไงพี่ เข้าไปพี่พี่อย่าเพิ่งออกพี่พี่พี่มันไม่ตามหนูเด้อพี่มันตามพี่เด้อ
ยาตรงนี้นะ
พี่แจมันตามพี่เด้อ
ไม่พี่หลุด
หาไม่เจอแล้วเด้อผีอะ
มันมาตรงนี้มันจะทุบตู้พี่ไหมโอ้ my god มันไม่ทุบมันกลับมาทุบมันทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบ
ทุบไม่ทุบจะทุบไม่ทุบ
ทุบไหมทุบไหม
จะทุบไม่ทุบตุบตุบจะทุบไม่ทุบ
มันจะเอาวะ โอ้มึงมาแม่นเกิน
มาแม่นเกิน
อ้าวพี่ไหมถ่ายไม่โดน
แม่น ไม่
ไม่เอานะ
ไอ้ปาง
โดนดิ
พี่ไม่เอานะพี่
มันไม่บอด
สวดเอาคะแนนแล้วนะ
พี่ถ่ายเร็วไปหน่อยมันหล่อยังไม่หายเลย
โอ้ชิพายเขารักเธอเท่าไร
ทันครับใช่ครับทันอยู่
ปางรักคุณมากกว่า ไม่ว่านานเท่าไร
เราไม่สนใจได้ครับ
บาดยามรักอยู่มอ
ขอบคุณ10 ดาวค่ะ
อยู่ริให้เท่าไร ยามให้มากกว่านั้น
เออยามชุบให้ได้ก่อน <laughs>
โอ้ดัง
โอ้ยชุบอะไรมันจะเสร็จอยู่แล้วโอ้ยทำไมถึงทำแบบนี้โอ้ยเจ็บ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 
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ทำไมถึงทำจังสี
ยากละยากละ มันมี perk ชุบตัวเองไหม
<laughs> ปลามันล็อกหลบมันล็อกอ้าว
เล่นอะไรกันเนี่ย สังกะสีเหรอ
อ้าว
โดดแล้วโดนนะโดนยิงฟรีเอ้ามันหายตัวพอดี สบาย
เป็ดตาม มาแล้ว เอาเว้ย
ต้องโดนแหละ
ไอ้ปางเล่นเงียบไปตอนนี้สมาธิเป็นที่หนึ่งสมาธิเป็นที่หนึ่ง
เออเอาดีวะ
เอ้
ปาง
ย
เฮ้ย
ล็อกหลบ
ยังไง
เล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน
ไอ้โมแล้วกัน
อ้ายไปแล้วครับ
ไอ้ปางไอ้ปางวิ่งไอ้ปาง
โอ้ยได้แค่นี้พี่โอ้ยได้แค่นี้พี่ได้แค่นี้ได้แค่นี้โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังตี
โอ้ย มีแบบว่าเลือดหนึ่งมีเลือดหนึ่ง มันมาแล้วน่ะ
ปางล็อกหลบไม่ได้ปาง ล็อกหลบล็อกหลบ
มาดิ มาดิ
มันปาน้ำจะ
ขอหน่อยอะ
เออดิวะ
ขอหน่อยพี่ขอหน่อยโอ้ย
เออเจ๋งแจ๋ว
เจ๋งแจ๋วสุดเจ้าจุดจีบดีโด วึงเลย โอ้ยวันนี้ไปอย่างเอาอย่างเอา